อืมสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เข้าสู่ช่อง Thailand Pizza นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแอดนะครับ สอนวิธีแอดพี่คัชชาเป็นเพื่อนในเกม Roblox วิธีแอดพี่คัชชาเป็นเพื่อนในเกม Roblox ก็ให้กดตรงนี้ครับ กดตรงค้นหาชื่อ map แล้วก็พิมพ์ชื่อในเกม Roblox พี่คัชชาก็คือ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวก่อน M A R K A L O V เออไม่ใช่ L O V ไม่ใช่ L O V ถูกแล้ว M A R K A L O V มาคาลอฟนะครับ มาคาลอฟคือชื่อในเกม Roblox พี่คัชชา จากนั้นก็กดส่ง แป๊บนึงนะครับ อย่ากดตรงแบบนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดตรงคำว่ามาคาลอฟซ้ำ และมันก็จะขึ้นว่า player แป๊บนึงคะมันหมุน มันหมุน ย้ำอีกครั้งนะคะ ผมก็จะมาสอนวิธีแอดพี่คัชชาเป็นเพื่อนในเกม Roblox ตอนนี้ผมก็ทำมาถึงตรงนี้แล้ว มันกำลังหมุนอยู่ มาแล้ว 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 เออนี่ไง พี่คัชชาคนนี้นะครับ มาคาลอฟ M A R K A L O V คนนี้นะครับผมสีแดง พี่คัชชาก็ออฟไลน์ ผมก็แอดพี่คัชชาแล้วนะครับ มาคาลอฟแบบนี้ผมสีแดงนะครับ ก็นี่แหละครับคือวิธีแอดพี่คัชชาในเกม Roblox นี่แหละครับ เดี๋ยวผมให้ให้คุณผู้ชมเขียนตามผมนะครับให้เขียนคำว่า M A R K A L O V ผมให้เวลา สิบ วินาที สิบ วินาทีในการจดชื่อพี่คัชชาในเกม Roblox สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งนิด หนึ่งหน่อย หนึ่งน้อย ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับในการจดชื่อในเกม Roblox พี่คัชชาสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน คราวหน้าผมจะสอนแอดแอดใครอีก วันนี้ผมก็มาสอนแอดพี่คัชชาในเกม Roblox สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับคุณผู้ชม